เมืองดานังได้รับยกย่องว่ามีทิวทัศน์ทางทะเลที่งดงาม โดยเฉพาะตรงหาดทรายบริสุทธิ์ยาวหลายกิโลเมตร ขนานกันไปกับท้องทะเลสีคราม ชาวดานังส่วนใหญ่ยึดอาชีพทำการประมงเป็นหลัก สิ่งสำคัญในการประกอบอาชีพทางทะเล คือเรือกระด้ง หรือเถวียนถุง ลักษณะเป็นเครื่องจักสาน ใช้ไม้ไผ่สานทั้งลำ แล้วยาด้วยชัน ใช้เป็นเรือในบริเวณชายฝั่ง หรือเป็นเรือเล็กสำหรับไปขึ้นเรือใหญ่อีกทีหนึ่ง ในอดีต เมืองดานังถูกสหรัฐอเมริกาใช้เป็นฐานทัพอากาศในการโจมตีเวียดนามเหนือ ดังนั้นจึงมีร่องรอยสงครามทั่วไป ในปัจจุบันเมืองนี้เจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว เนื่องจากการคมนาคมสะดวก ทั้งทางบกและทางอากาศ รวมถึงมีแม่น้ำห่านไหลผ่าน ประดุจเส้นเลือดใหญ่ของเมือง ทำให้ดานังกลายเป็นเมืองธุรกิจที่คึกคักแห่งหนึ่งของประเทศ
ทอดพลิ้วทิวเทือกลงเกลือกน้ำ ทะเลฉ่ำฟ้าฉายหาดทรายขาว โค้งรอบขอบเมืองมีเรื่องราว หอมกลิ่นคาวแห่งทะเลกาลเวลา เรือกระด้งโค้งรอบยกขอบคาด ที่กลางหาดดาดดำดุคร่ำคร่า เกลื่อนกระจายกลายกลาดยุดดาสดาออกหาปลาเป็นประจำทุกค่ำคืน มังกรเหลืองเขื่องข้ามลำน้ำห่าน สื่อสมานมุ่งสมัครรักราบรื่น ปฏิมาหินรายภายภาคพื้นระดาษดื่นเรือจอดประจำยาม ที่ฟ้ากว้างน้ำกว้างดานังกว้าง คนยังทำยังสร้าง ยังฝ่าข้าม พายุกล้าฟ้าฝนคำรนคำราม สู้สงครามชีวิต พิชิตชัย